Hi anybody สวัสดีนะคะ สวัสดีคนไทยทุกคนนะคะ คนไทยทั่วโลกนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนทุกเชื้อชาติทุกสัญชาติที่พูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องเกกนิวส์นะคะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้เราก็มาเปิดประเด็นของเรื่องของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยหรือไม่อย่างไรนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ คุณพิธาก็ได้เดินทางไปพบกับสมาพันธ์ SME และก็เป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรก หลังจากที่มีการ เปิดเผยคลิปการประชุมสามัญของผู้ถือหุ้น ITV นะคะ แล้วก็คลิปเสียงในที่ประชุมนี้กับเอกสารการประชุมที่ออกมานั้น มันขัดแย้งกันไม่ตรงกันนะคะ ตรงข้ามกันเลยนะคะ เมื่อวานนี้เลขาธิการพรรคก้าวไกลแถลง ละเอียดยิบเลยนะคะ แต่ทางคุณพิธาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ แต่มาวันนี้นะคะ คุณพิธาได้ให้สัมภาษณ์ว่าในเรื่องนี้นั้นนะคะ ตนนั้นได้รู้อยู่แล้วว่ามันมีขบวนการจัดฉากหุ้นสื่อ ITV เพื่อขัดขวางการขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของตนนะคะ คลิปการประชุมผู้ถือหุ้นกับเอกสารการประชุมที่ไม่ตรงกัน จริงๆแล้วก็มีคนส่งข้อมูลมาให้พรรคก้าวไกลมากกว่าที่ปรากฏในคลิปอีกนะคะ แล้วอย่างที่เคยได้โพสต์ไว้ในโซเชียลส่วนตัวแล้วนะคะ มันมีกระบวนการฟื้นคืนชีพของ ITV ก่อนที่จะมีการเผยแพร่คลิปในการประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ ก็มีคนส่งข้อมูลมาให้เรื่อยๆ ตนรู้มากกว่าข้อมูลในคลิปที่แชร์กันอีก และก็เห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ทำเอกสารการประชุม ซึ่งไม่ตรงกับในคลิปนะคะ ในขณะนี้นะคะ คณะการทำงานด้านกฎหมายของพรรคก้าวไกลนะคะ ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้เกี่ยวข้องในกระบวนการเหล่านี้มากเลยนะคะ
ก็ตามที่เคยได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้ในโซเชียลมีเดียว่ามีกระบวนการในการที่จะฟื้น ITV ขึ้นมาก่อนที่จะมีคลิปด้วย คุณแยม ทาง reporter ได้เสนอกับประชาชนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยก็ต้องตอบสั้นๆว่ารู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีคนส่งข้อมูลเข้ามาให้เรื่อยๆมากกว่าที่เป็นอยู่ในคลิปนะครับเห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ทำ เอกสารการประชุมแล้วก็คลิปเนี่ยก่อนที่จะมีการเปิดเผยกับสาธารณชน
แล้วในกรณีที่เคยมีคนยื่นเรื่องร้องเรียนกัน ไว้กับกกต.นะคะ เพื่อให้ตรวจสอบคุณสมบัติเรื่องการถือครองหุ้นสื่อของคุณพิธานั้นนะคะทางกกต.ก็ได้ตีตกคำร้องของทั้ง3ท่านไปแล้วนะคะเพราะว่ามันยื่นไม่ทันเงื่อนไขเรื่องกำหนดเวลาที่ต้องยื่นคือเกินกรอบระยะเวลาไปนะคะแต่จะรับไปทำการตรวจสอบไต่สวนเพราะมีข้อมูลอันปรากฏที่เป็นต้นเหตุ อันสงสัย ซึ่งถ้าพบว่าคุณสมบัติขัดจริงก็จะต้องฟ้องที่ศาลอาญาก็ได้นะคะตามมาตรา 151 หรือจะรอรับรองสสแล้วค่อยไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ได้นะคะ ในกรณีตรงนี้นะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะก็บอกว่า ไม่ได้หลุดออกจากที่ตนคิดไว้นะคะเพราะลักษณะแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะในการเลือกตั้งเมื่อปี 62 นะคะเพียงแต่เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นการใช้วิธีที่ให้สสเข้าชื่อกันเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญหรืออาจจะเสนอศาลอาญาก็ได้เพื่อซึ่งพอจะคาดเดาได้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้ว ก็มีประเด็นที่ว่าไม่ว่าจะเสนอไปที่ศาลไหนก็ตามนะคะเกี่ยวกับการถือครองหุ้น สื่อของคุณพิธานั้นนะคะพอรับรองการเป็นสสไปแล้ว แล้วพอมีการเรียกการประชุมสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็แน่นอนว่าทั้ง8พรรคที่รวมตัวกันจัดตั้งรัฐบาลนี้พวกเขาเหล่านั้นต้องเสนอชื่อคุณพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่อย่างไรกันนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเรื่องยังคาราคาซังอยู่ในชั้นศาลหรือมีคนยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกให้ยุติการทำหน้าที่สสเอาไว้ก่อนมันจะเป็นอะไรเยี่ยงไรกันนะคะ อาจารย์วิษณุเครืองามนะคะซึ่งเป็นกูรูทางด้านกฎหมายนั้นนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าหากการแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่สามารถนำรายชื่อคนคนนั้นมาโหวตเพื่อเป็นนายกได้นะคะ อาจารย์วิษณุเครืองามนะคะบอกว่าปกติแล้วผู้ที่รับสนองพระบรมราชโองการนำรายชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าซึ่งก็คือประธานรัฐสภาซึ่งจะต้องรับผิดชอบในการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่อย่างไรนะคะ สิ่งที่จะนำขึ้นทูลเกล้าต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของประธานรัฐสภานะคะ ดังนั้นถ้าจะทำการเบรกนะคะเบรกรายชื่อที่ถูกโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ต้องเบรกซะในช่วงของการประชุมรัฐสภาเหมือนในสมัยที่พลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงในอดีตนะคะ อาจารย์วิษณุเครืองามก็บอกว่าหากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่กรณีที่มีการร้องเรียนถึงคุณสมบัติต้องห้ามในการเป็นสสและก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ต้องนำรายชื่อนั้นไปโหวตไม่ได้นะคะจะนำรายชื่อนั้นไปโหวตไม่ได้นะคะเพราะเมื่อถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เข้าไปทำหน้าที่ในนั้นไม่ได้นะคะ อย่างกรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเขาก็มีชื่อถูกโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนั้นถูกโหวตแข่งกับพลเอกประยุทธ์นะคะแต่อาจารย์วิษณุบอกว่ากรณีคุณธนาธรนั้นเป็นการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ กรณีคุณธนาธรนะคะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่นะคะหลังจากที่ทางกกต.รับรองให้เป็นสส เมื่อปี 62 กกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องการถือครองหุ้นสื่อแล้วศาลรัฐธรรมนูญได้รับไว้พิจารณาและก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนนะคะซึ่งเป็นคำสั่งก่อนที่จะมีการโหวตนายกในที่ประชุมรัฐสภา ในวันที่ 8 พฤษภาคม 62 นะคะกกต.ก็ได้รับรองสสบัญชีรายชื่อในวันที่ 16 พฤษภาคม 62 นะคะ 16 พฤษภาคม 62 กกต.ก็ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา ถอนสมาชิกภาพคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะกรณีถือหุ้นสื่อ และก็ในวันที่ 23 พฤษภาคม 2562 ศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้องและก็สั่งคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะในวันที่ 25 พฤษภาคม 62 มีการประชุมสภาครั้งแรกเพื่อเลือกประธานสภาในวันนั้นยังไม่มีประธานสภานะคะจึงมอบให้ผู้อาวุโสสูงสุดทำหน้าที่นี้ไปก่อนซึ่งก็คือคุณชัยชิดชอบ เพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร นะคะก่อนที่จะเลือกคุณชวนหลีกภัยพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นเป็นประธานสภาในที่สุดนะคะ แล้วเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 62 นะคะประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนั้นนะคะคุณธนาธรก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาในรัฐสภาแต่ก็มีชื่อ ของคุณธนาธรเข้าโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็ไปโหวตแพ้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ในส่วนวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 62 นะคะศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยให้คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสิ้นสภาพการเป็นสสโดยมติ 7-2 นะคะส่วนคุณพิธานั้นก็บอกว่าข้อมูลที่ อาจารย์วิษณุพูดนั้นมันคลาดเคลื่อนที่บอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วจะมีชื่อเข้าโหวตเป็นนายกไม่ได้นะคะเพราะการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ของคุณธนาธรนั้น ก็ยังมีชื่อคุณธนาธรเข้าไปโหวตเพื่อเป็นนายกได้นะคะ
ที่จะเกิดขึ้น แล้ว151เนี่ยก็ไม่ได้หลุดจากฉากทัศน์ที่เราคิดเอาไว้แล้วเพราะก็เคยเกิดขึ้นกับคุณธนาธรมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะใช้วิธีใช้สส เข้าร่วมเข้าชื่อกันไปทางศาลรัฐธรรมนูญหรือจะออกทางศาลฎีกาหรือจะออกทางศาลอาญาทั้ง3อันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าใครที่ติดตามการเมืองมาเนี่ยก็พอที่จะเดาออกซึ่งตรงนั้นมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรในการ โหวตเลือกนายกถ้าวันนี้ผมเห็นข่าวท่านรองวิษณุพูดออกมาข้อมูลข้อเท็จจริงน่าจะคลาดเคลื่อนแต่2วันเนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนสั่งปฏิบัติหน้าที่ก็ยังเข้ามาเลือกนายกได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรกับ151ตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่จะเข้าสู่กระบวนการในการเลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยครับ
ส่วน ในข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะอาจารย์จากภาควิชานิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะอาจารย์ปริญญาก็บอกว่าไม่เข้าใจว่าทางอาจารย์วิษณุเครืองามนั้นมีความจำที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือว่ามีเจตนาอะไรแอบแฝงอยู่หรือไม่เยี่ยงไรนะคะที่พยายามออกมาบอกในลักษณะเหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นการคลำทางเวลาจะพูดอะไรออกไปอยากจะให้เช็คข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วนเสียก่อนนะคะไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่ามีเรื่องยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มเข้ามาตลอดนะคะ ไม่อยากจะคาดคิดไปว่าการแสดงความคิดเห็นในลักษณะแบบนี้นะคะต้องการหรือมุ่งหวังนำไปสู่อะไรกันแน่หรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะกรณีการโหวตเลือกนายกนั้นถึงแม้คนที่ถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ยังสามารถมีชื่อเสนอขึ้นไปโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะคะตราบใดที่ยังไม่มีคำตัดสินออกมาว่าบุคคลนั้นผิดจริงนะคะซึ่งก็ให้ถือว่าบุคคลนั้นยังเป็นผู้ที่บริสุทธิ์อยู่นะคะ
เราก็รู้จักอาจารย์วิษณุใช่ไหมครับ
อะฮะ
ว่าท่านเหมือนกับ ทำทางอ่ะ
อือฮึ
หลายๆครั้งเป็นเรื่องของการทำทาง ใช่ไหมฮะว่านี่เห็นไหม โดนร้องแล้วมีมลทินมีความมัวหมอง
อะฮะ
นะ นั้นทูลเกล้าไม่ได้เมื่อทูลเกล้าไม่ได้ก็เลือกไม่ได้
อืม
เนี่ยเราเห็นว่ามันไปสู่อะไรไงเรื่องที่ อยากจะ ให้อาจารย์วิษณุท่าน เช็คข้อมูลก่อนเนี่ย คือตอนธนาธรเนี่ย ตอนศาลรับคำร้อง
ค่ะ
เนื่องจากกรณีของการถือหุ้นวีลัคมีเดียเนี่ยนะ ศาลรับคำร้อง นะครับธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
แล้วถึงค่อยมีการโหวต เลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม
ไม่ใช่โหวตเลือกนายกก่อนแล้วศาลค่อย สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ อันเนี้ยแปลว่าอะไรครับ แปลว่าการถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะศาลรับคำร้องไว้เนี่ยนะครับ เราถือเป็นหลักอยู่แล้วว่ายังไม่ผิด
ก็อยากจะขอถามท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเป็นคำถามส่วนตัวนะคะเป็นคำถามส่วนตัวนะคะแค่อยากจะถามว่าถ้าหากท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ มีสิทธิ์มีเสียงที่สามารถเข้าไปนั่งโหวตในสภาได้นะคะพวกเราจะโหวตให้กับ คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยหรือไม่เยี่ยงไรคะ <laughs> ทุกท่านสามารถแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จะเห็นต่างกันหรือไม่ต่างกันอย่างไรนั้นก็ได้ทั้งนั้นนะคะเพราะความคิดของคนเรานั้น ความคิดเห็นของคนเรานั้นไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกอย่างนะคะขนาดแม่เดียวกันแท้ๆหรือแม้แต่พี่น้องฝาแฝดกันแท้ๆยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันบางทีสุดขั้วกันไปเลยก็มีนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีใครผิดใครถูกนะคะใครสนับสนุนใครก็อยู่ที่ความพอใจใน การรับฟังนโยบายของพรรคนั้นแล้วเรารู้สึกพอใจหรือไม่เยี่ยงไรนะคะก็มีความคิดเห็นได้ไม่ตรงกันก็ได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกันนะคะหรือไม่เหมือนกันทั้งหมดนะคะเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศ เสรีนะคะเสรีหรือไม่เพราะว่าเวลาไปเลือกตั้งบอกว่า อย่านอนหลับทับสิทธิ์ถ้ามัวแต่นอนหลับทับสิทธิ์ไม่ไปเลือกตั้งนะคะก็ อาจจะไม่มีสิทธิ์มีเสียงในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปเลือกตั้งนะคะ แล้วถ้าบังคับให้ไปเลือกตั้งทุกคนอย่างนี้เขาเรียกว่าประชาธิปไตยกันหรือเปล่า <laughs> บางคนเขาไม่อยากไปเลือกตั้ง เขาไม่อยากเลือกใครเพราะเขาก็ไม่รู้จะเลือกใครไม่รู้ใครดีใครไม่ดีเขาก็ไม่อยากไปนะคะพอไม่ไปก็อาจจะเสียสิทธิ์ด้านอื่นแต่พอไปนะคะไปก็ต้องไปลงกาในตรงนั้นว่าไม่อะไรนะไม่ขอ ลงคะแนนเสียง แสดงเจตนาไม่ขอลงคะแนนเสียงในบัตรนั้นต้องไปกาตรงจุดนั้นนะคะแล้วจะไปทำไมไปก็ต้องไปกาว่าไม่เลือกใครอยู่แล้วแล้วอยู่นอนอยู่บ้านก็ไม่เลือกใครเหมือนกันเพราะฉะนั้นไปให้เสียน้ำมันรถไปให้รถติดไปให้แออัดกันหรือ ทำไมอะไรแบบนั้นนะคะหลายคนก็คิดแบบนี้ก็มีนะคะก็แล้วท่านผู้ชมผู้ฟังล่ะคะคิดแบบไหนคอมเมนต์มาได้นะคะ คิดจะปลุกผีหลับกลับมาตื่นให้ฟื้นคืนชีพไปทำไมหนา หรือคิดการสิ่งใดหมายมั่นมาคิดจะทวงหน่วงเหนี่ยวข้าหรือกระไร ทำสิ่งใดปกปิดไว้ไม่มีมิตรทุจริตบิดเบือนเป็นเงื่อนไขอ้างโน่นนี่ทำทีพิรีพิไร หวังจะให้ใครเสียสิทธิ์ปิดช่องทาง อิอิอิตาวิเศษเห็นเหตุนะ ว่าใครจะทำใครให้ไร้หวัง มันอะไรใดนักหนาช่างน่าชัง คิดขัดขวางทางยิ่งใหญ่ใครกันนา ควรยอมรับกับศรัทธามหาชน อย่าไปปล้นช่วงชิงสิทธิ์คิดอิจฉา เขานั้นเลือกด้วยเชื่อใจไว้ใจมา เป็นประชาธิปไตยในแผ่นดิน